พามาชมดอกไม้สวยๆ และต้นสนสวยๆนะสนสีเนาะอันนี้เนาะ ต้นไม้ก็ใหญ่นะ ตรงนี้ เดินไปรีวิวไปเนาะ ตรงนั้นก็จะมีน้องกระแตครับผมมันบังแล้วนะโดดมาแล้ว ขึ้นต้นใหญ่บังแล้ว แสดงว่ากระรอกตัวนี้เป็นแขกเนาะใช่ไหม ไม่งั้นไม่บังหรอก ใช่เปล่า <laughs> เดินไปถ่ายไป ชมต้นเฟิร์นไป ชมต้นไม้สวยๆ ข้างทาง พอแถบนี้ก็จะมีคนมานั่งพักผ่อนอยู่ครับผม เพราะว่าเป็นสวนสาธารณะ ก็มีที่นั่งหลากหลายครับผมเลือกหา เลือกที่นั่งได้เลย ก็มีที่ออกกำลังกายครับผม มีหลายชนิดหลายอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำเนาะ แล้วปลาก็มีเยอะครับผมตรงนี้ เฉพาะน้องปลานี่เขา พอเห็นคนเขาก็ มาเต็มเลย เห็นคนไม่ได้ เนี่ยตรงเนี้ย ปลาเยอะมากตรงเนี้ย แต่น้ำเพราะว่าไม่มีแดดเนาะ ไม่มีแดดก็จะเป็น เห็นแต่ดำๆ เห็นแต่ดำๆแต่เยอะจริงเนี่ย มีทั้งนกมีทั้งปลา ตรงนั้นก็จะมีนกเอี้ยงโครงเนาะ นะอยู่บนต้นไม้นะ สองตัว นะลงมาที่พื้นแล้ว อ๋อตรงนี้มีอีกสองตัว เรียกเพื่อนดีจังเลยเนาะ ธรรมชาติล้วนๆ สงสัยเขาเจรจากัน ชวนกันไปไหนไม่รู้นะ น่าจะชวนกันแหละ แต่คุยเสียงดังเหลือเกิน ใช่ไหม เขาก็บินไปเกาะบนต้นไม้แล้ว เหลือตัวเดียว อีกตัวขึ้นไปข้างบนนู้น <coughs> น่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานเนาะ ลานเป็นวงกลม เป็นวงกลมแล้วก็มีต้นไทรใหญ่ตรงนี้เนาะ มีลูกด้วยต้นไทร แล้วก็จะมีน้องนก น้องนกเขาชวา เล่นหากิน ไอ้ ลูกที่ร่วงนี่เนาะ ลูกไทรเนาะ เราก็จะหากินเพลินไป ตรงนี้เขาก็ตัดพุ่มได้สวยเนาะตรงนี้เนาะ ตัดพุ่มได้สวย ถ่ายตรงวงกลม ตรงนี้เนาะสวยงาม ตรงนู้นเขาตัดได้โค้งสวยก็ทำรูปร่างไว้สวยงาม ก็ฝากรับชมด้วยนะครับผม เดินชมต่อครับผม ก็ไม่ไกลจากตึกใบหยกครับผม เป็นสวนสาธารณะครับ ก็นั่งชมไปถ่ายไปครับผมเดินไปบ้างเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง ตามวงเวียนครับผมตามวงเวียนไปตลอดแนว วงกลมครับผม ตรงนี้นะ ก็ฝากรับชมเป็นกำลังใจด้วยครับผมจากช่องน้อยๆพามาชมธรรมชาติเนาะ สำหรับคลิปนี้ จบไว้เพียงแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ